อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ โดยคุณครู Katsama Maneekob ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ชื่อหน่วยการเปลี่ยนแปลง บทเรียนประจำวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละลายของสาร นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปศึกษาและเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การละลายของสารคืออะไรนักเรียนทราบไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ การละลายของสารนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน แล้วสารที่ผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันนี้เราเรียกว่าการละลายของสาร องค์ประกอบของการละลายนะคะ ก็จะมีตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของการละลายจะมีอยู่สองส่วนก็คือตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายนะคะ การละลายของสารนะคะ เมื่อตัวทำละลายผสมกับตัวละลายนะคะ ก็จะได้สารละลายออกมานะคะ โดยตัวทำละลายเนี่ยก็คือสารที่มีปริมาณมากกว่า ส่วนตัวละลายนะคะ ก็คือสารที่มีปริมาณน้อยกว่า และสารละลายก็คือสารที่เกิดจากการละลายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยมาจากน้ำนะคะ น้ำผสมกับน้ำตาลเกิดเป็นน้ำเชื่อม ได้สารละลายที่เป็นน้ำเชื่อมออกมา โดยน้ำนะคะจัดเป็นตัวทำละลาย และมีน้ำตาลจัดเป็นตัวละลายนะคะ การละลายของสารในน้ำคือการนำสารมาผสมกับน้ำ แล้วสารชนิดนั้นสามารถผสมรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำได้ทุกส่วนนะคะ ยกตัวอย่างสารที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ในที่นี้คุณอายกตัวอย่างเกลือแกงนะคะ เกลือแกงเมื่อเราเอาเกลือแกงมาผสมกับน้ำนะคะ เราก็จะได้น้ำเกลือที่เป็นสารละลายออกมานะคะ ส่วนสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นะคะ คุณอายกตัวอย่างดินทรายนะคะ เมื่อเราเอาดินทรายมาผสมกับน้ำนะคะ เราก็จะได้น้ำผสมกับดินทรายที่เราจะเห็นว่าดินทรายเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะ มันไม่ได้ผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับกับน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นดินทรายไม่มีคุณสมบัติในการละลายน้ำค่ะ เรามาดูตัวละลายที่สามารถละลายในน้ำได้ที่มีสถานะเป็นของแข็งกันนะคะ ตัวอย่างก็จะก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ มีเกลือแกง แล้วก็มีเกล็ดด่างทับทิมค่ะ ตัวอย่างสารละลายที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะ ก็จะมีสีผสมอาหารแล้วก็แอลกอฮอล์ ต่อไปตัวละลายที่สามารถละลายในน้ำได้ที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ตัวอย่างเช่นแก๊สออกซิเจนในน้ำ ต่อมาเรามาดูเกณฑ์ในการจำแนกกันนะคะ กรณีที่ตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะต่างกัน ย้ำนะคะว่าถ้าตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะต่างกัน เราจะดูว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลายและตัวไหนเป็นตัวถูกละลายนะคะ ให้เราสังเกตว่าถ้าสารละลายมีสถานะใด ตัวทำละลายก็จะมีสถานะนั้นนะคะ ให้เราสังเกตสารละลายเป็นหลัก ถ้าสารละลายมีสถานะใด ตัวทำละลายก็จะมีสถานะนั้น คุณอายกตัวอย่างเกลือผสมกับน้ำนะคะ เกลือเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ซึ่งผสมกับน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว เมื่อผสมกันแล้วนะคะ ก็ได้เป็นน้ำเกลือออกมา ซึ่งน้ำเกลือมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำเกลือมีสถานะของเหลว ตัวทำละลายก็จะต้องมีสถานะเป็นของเหลว นั่นก็คือน้ำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้น้ำก็จะจัดเป็นตัวทำละลาย ส่วนเกลือก็จะเป็นตัวละลายค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่ตัวถูกละลายกับตัวทำละลายมีสถานะต่างกันนะคะ ย้ำว่าให้เราสังเกตที่สารละลายนะคะ ถ้าสารละลายมีสถานะใด ตัวทำละลายก็จะมีสถานะนั้นนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นไอโอดีนนะคะ ไอโอดีนเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อผสมกับเอทิลแอลกอฮอล์ที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ก็จะได้เป็นทิงเจอร์ไอโอดีนออกมาที่มีสถานะเป็นของเหลว เมื่อทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยมีสถานะเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นตัวทำละลายของเราก็จะต้องมีสถานะเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นตัวทำละลายของเราก็คือเอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ส่วนไอโอดีนก็จะเป็นตัวละลายค่ะ ต่อมานะคะยังเป็นเกณฑ์ในการจำแนกกรณีที่ตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะต่างกัน ให้เราสังเกตที่สารละลายจำเอาไว้เลยนะคะ ถ้าสารละลายมีสถานะใดตัวทำละลายก็จะมีสถานะนั้น ในตัวอย่างนี้นะคะ คุณอายกตัวอย่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีสถานะเป็นแก๊สนะคะผสมกับน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว เมื่อเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์มาผสมกับน้ำเนี่ยก็จะได้เป็นน้ำโซดาออกมา ซึ่งน้ำโซดาเนี่ยมีสถานะเป็นของเหลว ในเมื่อน้ำโซดาสารละลายที่เราได้มีสถานะเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นตัวทำละลายของเราก็จะต้องมีสถานะเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นตัวทำละลายของเราในที่นี้ก็คือน้ำนะคะ ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะจัดเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ เอ่อ ถ้าหากว่าตัวทำละลายและตัวถูกละลายมันมีสถานะต่างกัน อาจจะมาจากของแข็งผสมกับของเหลว เอ่อ แก๊สผสมกับของเหลวแบบนี้ให้เราสังเกตนะคะว่าสารละลายเนี่ยมันมีสถานะใด ถ้าสารละลายมีสถานะใดตัวทำละลายก็จะมีสถานะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกกรณีนะคะ กรณีที่ตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะเดียวกันนะคะ ในที่นี้นะคะเขายกตัวอย่าง ทองแดงนะคะ ทองแดงเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็ง เงินก็มีสถานะเป็นของแข็ง ทองคำก็มีสถานะเป็นของแข็ง ถ้าหากว่าตัวทำละลายและตัวถูกละลายอยู่ในสถานะเดียวกันแบบนี้นะคะ ให้เราสังเกต ปริมาณของสารค่ะ ถ้าสารตัวไหนมีปริมาณมากกว่าตัวนั้นจะจัดเป็นตัวทำละลายนะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งทองแดงทั้งเงินและก็ทองคำเนี่ยเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นนาคออกมานะคะ เพราะฉะนั้นในนาคเนี่ยก็จะมีทองแดงซึ่งมีปริมาณ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวทำละลาย และมีเงินและก็ทองคำนะคะที่มีปริมาณน้อยกว่าเนี่ยเป็นตัวละลายค่ะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับกรณีที่ตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะเดียวกัน ให้เราสังเกตปริมาณของสารจำได้ไหมคะ ถ้าปริมาณของสารตัวไหนมากกว่านะคะก็จัดเป็นตัวทำละลาย ในที่นี้นะคะคุณอายกตัวอย่างอากาศนะคะ ในอากาศเนี่ยจะมีไนโตรเจนอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีออกซิเจน ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มี อาร์กอนนะคะอยู่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีแก๊สอื่นๆอีก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้น ในอากาศเนี่ยก็จะมีไนโตรเจนเนี่ยเป็นตัวทำละลาย เนื่องจากว่าไนโตรเจนเนี่ยมีปริมาณมากที่สุดนะคะ ส่วนแก๊สออกซิเจนนะคะ อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สอื่นๆเนี่ยก็จัดเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ การละลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารอย่างน้อยสองชนิดผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน โดยสารที่ได้จากการผสมนี้ยังคงเป็นสารเดิม การละลายจึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื่องจากสารที่ได้จากการผสมเนี้ยยังคงเป็นสารเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำเกลือนะคะ ครูเอาเกลือผสมกับน้ำนะคะ ก็จะได้น้ำเกลือออกมา เมื่อครูเอา สารละลายน้ำเกลือเนี้ยไปต้มนะคะ น้ำก็จะกลายเป็นไอ แล้วเราก็จะพบคราบเกลือกลับคืนมานะคะ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ การละลายเนี่ยจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนสมบัติทางกายภาพของสารนะคะ สารที่เปลี่ยนไปเนี่ยยังคงมี องค์ประกอบของสารเหมือนเดิมนะคะ จึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ